คลิปนี้นะฮะพี่เขาอยู่ริมทะเลนะฮะเขาโยนจานไปทุกคนเป็นจานอะไรเนี่ยจานข้าวทุกคนไม่ใช่เอ้ยอย่าบอกนะว่ามันกลับมา เฮ้ยโอ้ยมันกลับมาได้ยังไงทุกคนเฮ้ยมันเป็นจานร่อนนี่หว่าทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยพี่เขาโยนไปป่ะแล้วแบบดูโน่นมันบินไปแล้วก็มันลอยกลับมาทุกคนมันเป็นไปได้เหรอทุกคนพวกเราไปเจอคลิปหนึ่งมานะฮะเขาปาบูมแมลงเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มันก็กลับมาโคตรเท่ทุกคนบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วผมก็อยากจะลองบ้างครับทุกคนก็เลยสั่งมานะฮะเป็นบูมแมลงอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็มีเป็นจานบินด้วยนะจานบินนี่ก็เท่าไหร่นะเราได้มา
อันละ100
100 บาทใช่ไหม
ใช่
โอ้อันละ100 บาทนะแล้วก็มีบูมแมลงอย่างนี้อันเนี้ย
บูมแมลง300 บาท
300 บาทแล้วเนี่ย
ใช่
จริงจังไง300 บาททุกคน
เดินหลอกก็ว่า
ไม่เดินมันมีความพิเศษไงเพราะว่าเราปามันจะกลับมาทุกคน
อ่า
ใช่เหรอทุกคนทำไมมันดูแบบบางแปลกๆมาลองดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาอยู่ที่หาดนราทัศน์นะฮะเพราะว่าเราต้องเป็นที่โล่งๆ
ใช่
แล้วก็ไม่มีต้นไม้นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็ต้นไม้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะเพื่อไม่ให้มันแบบติดต้นไม้นะโอเคเดี๋ยวมาลองกันซึ่งเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยเห็นสายรุ้งมาในกล้องเนี่ยคือเราจะโยนบูมเมอแรงเนี่ยให้มันอ้อมสายรุ้งนะอ้อมสายรุ้งแล้วก็กลับมาหาเราคิดว่าทำได้ไหมมาดูกันถ้าเป็นฮิตอ่ะเราโยนไปแล้วมันกลับมาเนี่ยกล้ารับไหม
กล้ากล้าเดี๋ยวช่วยรับให้โอเค
กล้า จริงเหรอ
ได้
คือผมไม่กล้านะเพราะว่าผมกลัวมือผมจะขาดไงคือในคลิปที่เราดูเนี่ยเราโยนไปปุ๊บใช่ป่ะมันกลับมาเป๊ะกับตัวเราเลยนะคือมันเป็นไปได้ทุกคนผมงงมากนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูกัน
เฮ้ยโยนลงทะเลเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันกลับมาไง
ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องแบบวนกลับมาอยู่ดีเราไม่ได้ซื้อสำรองเลยนะถ้าหายจบคลิปเลยนะ
เฮ้ย
หลักการโยนนะฮะคืออย่างนี้ได้เลยนะ
อ่า
3 2 1โอ้ย
โอ้
ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเข้าร้านเขา
ลมทะเลหรือเปล่า
ลมทะเลเหรอ
เออลมทะเลพัดกลับมาหรือเปล่า
โคตรโคตรโคตรสูงเลยเมื่อกี้ผมพยายามเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกนิดนึงจะแตะสายรุ้งแน่เมื่อกี้ทุกคนโอ้เฮ้ยเก่งว่ะเก่ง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 เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะ เฮ้ยเอาใหม่อีกทีนึงอ่ะเอาใหม่อีกทีนึงนะ
อ๋อ
อ๋ออะไรมัสมีอ๋ออะไร
อ๋ออะไร
เหมือนไอ้นั่นไง
เหมือนอะไร
มอ
มออะไร
หมา
เอาเพิ่งรู้ตัวเหรอ
คือตั้งนานแล้ว
โอเคตื่นเต้นว่ะ2 1
โอ้โห
เอา ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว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  เฮ้ยทุกคนมันจะได้จริงเหรอทำไมมันดูแบบไม่เหมือนในคลิปเลย
อาจจะเป็นเพราะลมทะเล
เป็นวัดลมเหรอวะ คือเราปาไปมันไปขึ้นสูงอย่างนั้นอ่ะ
อืม
คือลมมันมาฝั่งนี้ เราต้องปาต้านลมเหรอ คือผมไม่เคยเล่นไง อ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วทุกคน เฮ้ยเก่ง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  เฮ้ยดีนะที่มัสมีมาด้วยนี่โอ้เก่งมากเลยเดี๋ยวให้อาหารนะ เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นกันไปเดี๋ยว อ่ะลองปลาสิลองปลาลองเอาแรงเด็กสิ
มาฝั่งนี้
ไม่กลัว
อ่ะลองปลาฝั่งนี้ดู
ให้โดนสายรุ้งนะ
เอาให้ดูสายรุ้งนะ มาไปเลย
โอ้ยโอ้ย
เราซื้อมาถูกวะ ฮะ ใช่เหรอจบของแท้ไหมเนี่ย เพราะอะไรทุกคนเคยเล่นปะ
แต่ลมไม่ได้แรงนะเฮ้ยนี่ลมไม่ได้แรงแล้วนะ
ลมก็พอดีพอดีนะอ่ะลองโยนไปดิ ต้านลมเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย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 โน่
<laughs>
นึกว่าจะกลับมา
ใช่
เออ
คือในคลิปอ่ะมันกลับมาแบบมันหาเราเลยนะ
เออ
เพราะอะไรทุกคน คาใจว่ะเดี๋ยวลองกับจานบินจานบินก็เหมือนกันมันกลับมาหาเราเหมือนกัน
เหรอ
เนาะ
ใช่
เหรอ
ใช่ไหม
จานวินไม่น่ากลับนะ
ไม่ใช่
น่าจะปาไปเฉย
เออแล้วก็
ไม่มันกลับมาในคลิปที่เราดูอ่ะ
เหรอ
ให้ดูดิในคลิปอ่ะเขาโยนไปปั๊บอ่ะไหมมันกลับมา แล้วเขาก็วิ่งไปรอรับ
ๆเฮ้ย
เจ้าของเขาไม่ได้ขยับอะไรนะ
จริงๆเฮ้ย
คือมันกลับมาหาเราเป๊ะเลยเขาเล่นริมทะเลเหมือนกันอ่ะดูนะ อ่ะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบได้เกือบได้ นี่คือไฟถอดเสื้อทุกคนนะ
เอาจริงแล้วนะ
เพื่อที่จะแบบเตรียมตัววิ่งไปรับนะ มา ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เป็นไงบ้างเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เจ็บใช่ไหม
เจ็บเจ็บ
เออเจ็บทุกคนเมื่อกี้ผมรับครั้งหนึ่งของน้องเขาโยนมาเมื่อกี้แดงเลยมือเนี่ย เจ็บอยู่ มันไม่ใช่ลูกบอลนั้นเลยแบบรับปุ๊บไม่เจ็บ
ใช่
โอ้ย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 กลัว
ทำไมเราแบบพี่ซัด
กลัว
เฮ้ย เอาว่ะ
มันมีวิธีรับไม่ให้เจ็บมืออยู่เว้ย
เออ
มันเริ่มได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอเริ่มได้ทุกคน อ่ะลอง เฮ้ย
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 เริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
เออมา
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
คือเราเล่นมันในคลิปไม่ได้ที่ว่าปาปุ๊บมันจะกลับมาหาเราที่เดิม
อ่ะ
แต่ว่าเราพอที่เล่นได้แบบโยนไปมา
เออ
เราพยายามกันจริงๆสุดๆแล้วมันไม่ได้จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยที่เล่นไม่เป็นนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่แบบ เคยเล่นหรือว่ายังไงเนี่ยรู้ก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็ EP หน้าผมอาจจะมาแก้มือก็ได้โอเคค่อยว่ากันสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคน